อย่าเลื่อนผ่าน นี่คือสัญญาณเปิดโชคที่จักรวาลส่งตรงถึงคุณ หยุดสักวินาที หายใจช้าๆ แล้วรับรู้ว่าการที่คลิปนี้ปรากฏต่อหน้าคุณ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการจัดเรียงพลังงานของจักรวาล ที่กำลังดึงคุณเข้าสู่สนามพลังแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต ลองสังเกตความรู้สึกของคุณตอนนี้ ใจคุณเต้นแรงขึ้นเล็กน้อยหรือไม่ มีความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเรียกคุณอยู่หรือเปล่า นั่นคือสัญญาณว่าเส้นพลังของคุณกำลังสอดคล้องกับคลื่นพลังจักรวาลแห่งความร่ำรวย จักรวาลไม่ได้เลือกคนเพราะฐานะ ไม่ได้เลือกคนเพราะรูปร่าง ไม่ได้เลือกคนเพราะอดีต แต่เลือกจากความถี่พลังงานในหัวใจของคุณ และวันนี้ความถี่นั้นกำลังถูกปลุกขึ้น ผ่านเสียงของคลิปนี้ ผ่านการฟังของคุณ และผ่านการเปิดใจรับสิ่งใหม่ พลังจักรวาลทำงานเหมือนกระแสน้ำ มันไหลไปหาสิ่งที่เปิดรับ ไม่ใช่สิ่งที่ปิดกั้น เมื่อคุณเลื่อนมาถึงตรงนี้ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นโชค แต่คุณกำลังยืนอยู่ตรงประตูแห่งโอกาส หลายคนเลื่อนผ่านไปโดยไม่รู้ตัว เพราะพวกเขายังติดอยู่กับความกลัว ความสงสัย และความไม่เชื่อ แต่คุณที่ยังอยู่ตรงนี้ คือคนที่จักรวาลกำลังทดสอบ ว่าพร้อมจะก้าวข้ามชีวิตเดิมหรือยัง จงจำไว้ว่า โชคลาภไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพลังใจ เมื่อใจคุณนิ่ง มั่นคง และเปิดรับ จักรวาลจะเริ่มเคลื่อนสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ พลังแห่งความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ในเงินอย่างเดียว แต่อยู่ในความคิดของคุณ อยู่ในความรู้สึกของคุณ และอยู่ในท่าทีที่คุณมีต่อชีวิต คนที่คิดว่าตนเองคู่ควรกับความสำเร็จ จะถูกจักรวาลดึงไปสู่ความสำเร็จเสมอ และในช่วงเวลานี้ ขณะที่คุณกำลังฟัง พลังงานเก่าที่ติดขัด ความเชื่อเดิมที่จำกัดคุณกำลังเริ่มคลายตัว เหมือนเมฆดำที่ค่อยๆเปิดทางให้แสงอาทิตย์ส่องลงมา อย่าเพิ่งหยุดฟัง อย่าเพิ่งสงสัย และอย่าเพิ่งตัดสิน แค่ปล่อยให้เสียงนี้นำคุณลึกเข้าไปสู่สนามพลังของจักรวาล ที่เต็มไปด้วยศักยภาพ โอกาส และความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไป ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการปรับคลื่นพลังในชีวิตของคุณ ให้สอดรับกับกระแสโชคลาภที่กำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว และจำไว้ว่า หากคลิปนี้มาถึงคุณวันนี้ นั่นหมายความว่าโชคของคุณกำลังเริ่มเคลื่อนตัว เมื่อโชคเริ่มเคลื่อน สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือความรู้สึกภายในของคุณเอง คุณจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น ใจนิ่งขึ้น เหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นคอยประคองคุณอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต พลังจักรวาลแห่งความมั่งคั่งทำงานผ่านความสอดคล้องของคลื่นพลัง ไม่ใช่ผ่านความเร่งรีบ ยิ่งคุณพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ พลังยิ่งติดขัด แต่เมื่อคุณปล่อยวางความกังวล และเปิดใจรับ กระแสโชคลาภจะไหลมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่กลางลำธารแห่งแสง และทุกหยดน้ำคือโอกาส ทุกกระแสคือพลังชีวิต ยิ่งคุณยืนอย่างมั่นคง ลมหายใจช้า ใจสงบ ลำธารนั้นก็จะพาความอุดมสมบูรณ์ไหลเข้ามาหาคุณ จักรวาลสื่อสารกับคุณผ่านความรู้สึก ผ่านสัญชาตญาณ ผ่านความคิดที่ผุดขึ้นมาโดยไม่คาดคิด หลายครั้งโชคไม่ได้มาในรูปเงินทันที แต่มาในรูปโอกาส คนที่ใช่ เส้นทางที่เหมาะสม และความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า ตอนนี้ขณะที่คุณยังฟังอยู่ พลังงานรอบตัวคุณกำลังถูกจัดเรียงใหม่ เหมือนดาวบนท้องฟ้าที่ค่อยๆเข้าสู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง เพื่อเปิดทางให้ชีวิตคุณเดินไปสู่ความสว่าง ความสมดุล และความเจริญงอกงาม คนที่ได้รับสัญญาณจากจักรวาล มักเป็นคนที่เคยผ่านความยากลำบากมาก่อน เคยล้ม เคยผิดหวัง เคยสงสัยในตัวเอง แต่วันนี้คุณไม่ได้อยู่ในจุดเดิมแล้ว คุณกำลังถูกยกระดับขึ้นสู่สนามพลังใหม่ อย่ามองสิ่งที่ยังขาด แต่ให้มองสิ่งที่กำลังจะมาถึง เพราะความคิดของคุณคือแม่เหล็ก ยิ่งคุณโฟกัสที่ความเป็นไปได้ ยิ่งคุณดึงดูดความเป็นไปได้เข้ามา นี่คือกฎพื้นฐานของพลังจักรวาล จงฟังต่อไปด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะในช่วงถัดไป พลังจะยิ่งลึก ยิ่งแรง และยิ่งสอดคล้องกับชะตาชีวิตของคุณ เหมือนประตูที่ค่อยๆเปิดออกทีละบาน และจำไว้ว่าคนที่อยู่กับคลิปนี้จนถึงตอนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือคนที่จักรวาลกำลังเตรียมให้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต เมื่อคุณเดินลึกเข้าไปในสนามพลังนี้ คุณจะเริ่มรับรู้ว่า โลกภายนอกไม่ได้ควบคุมชีวิตคุณมากเท่าที่คุณเคยคิด แต่เป็นพลังภายในของคุณเองต่างหาก ที่เป็นตัวกำหนดเส้นทางโชคชะตา หลายปีที่ผ่านมา คุณอาจเคยรู้สึกเหมือนพยายามว่ายทวนกระแสน้ำ เหมือนทำดีแล้วไม่ได้ดี เหมือนพยายามมากแต่ชีวิตยังติดขัด แต่ความจริงคือ จักรวาลไม่ได้ลงโทษคุณ มันกำลังฝึกพลังใจของคุณให้แข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการทดสอบกำลังจะสิ้นสุด และช่วงเวลาแห่งการรับพรกำลังเริ่มต้น เหมือนฤดูหนาวที่กำลังเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ผลิ ชีวิตคุณกำลังจะผลิบานอีกครั้ง พลังแห่งความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการยึดติด แต่มาจากความไว้วางใจ คนที่เชื่อว่าจักรวาลดูแลเขาอยู่เสมอ คือคนที่โชคจะเข้ามาหาโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม ขณะที่คุณยังฟังอยู่ตรงนี้ ลองปล่อยไหลลงเล็กน้อย คลายกราม ผ่อนลมหายใจให้ยาวขึ้น และปล่อยให้พลังงานใหม่ไหลเข้าสู่ร่างกายของคุณ เหมือนแสงอ่อนๆที่กำลังชำระสิ่งเก่าออกไป คุณอาจรู้สึกอุ่นที่หน้าอก หรือรู้สึกเหมือนมีบางอย่างขยับภายใน นั่นคือพลังจักรวาลกำลังทำงานกับสนามพลังของคุณ กำลังเคลียร์สิ่งที่ติดขัด และเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามา จำไว้ว่าคนที่ได้รับสัญญาณนี้คือคนที่มีภารกิจพิเศษในชีวิต บางคนถูกกำหนดให้สร้างความมั่งคั่ง บางคนถูกกำหนดให้เป็นที่พึ่งของครอบครัว บางคนถูกกำหนดให้เป็นแสงสว่างให้ผู้อื่น และคุณคือหนึ่งในนั้น อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าคลิปนี้ก็เหมือนคลิปอื่น เพราะพลังที่คุณกำลังรับอยู่ตอนนี้ไม่ได้มาจากคำพูดเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการสอดประสานระหว่างใจคุณกับจักรวาลในช่วงถัดไป พลังจะยิ่งชัดเจนขึ้น เส้นทางโชคจะยิ่งปรากฏชัดขึ้น และคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมชีวิตของคุณต้องผ่านบททดสอบมากมาย ก่อนจะมาถึงจุดนี้ เพราะทุกอย่างที่คุณผ่านมาไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการหล่อหลอมคุณให้คู่ควรกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง จงอยู่ต่อ เปิดใจต่อ และปล่อยให้พลังจักรวาลนำพาคุณไปสู่บทถัดไปของชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในวินาทีนี้ หากคุณลองมองย้อนกลับไปในชีวิต คุณจะเริ่มเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไร้เหตุผล ทุกบทเรียน ทุกความผิดหวัง ทุกช่วงเวลาที่คุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยว ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการจัดเรียงพลังงานของจักรวาล เพื่อพาคุณมาถึงจุดนี้ คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง คุณไม่ได้ถูกลืม และคุณไม่ได้เดินอยู่ลำพัง เพียงแต่บางช่วงชีวิต จักรวาลต้องปล่อยให้คุณเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพื่อให้หัวใจของคุณแข็งแกร่งพอที่จะรับความมั่งคั่งที่กำลังจะมาถึง ตอนนี้พลังงานใหม่กำลังเข้ามาแทนที่พลังเก่า เหมือนน้ำสะอาดที่ค่อยๆไหลเข้าไปแทนน้ำขุ่น ชีวิตคุณกำลังถูกชะล้างจากความกังวล ความกลัว และความเชื่อจำกัดเดิมๆ ยิ่งคุณฟังต่อ ยิ่งคุณเปิดใจ คลื่นพลังจักรวาลก็จะยิ่งประสานกับคุณมากขึ้น เหมือนดนตรีที่ค่อยๆเข้าจังหวะ และเมื่อถึงจุดนั้น โชคลาภจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตคุณ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นฉัน คำตอบคือ เพราะคุณมีศักยภาพ เพราะคุณมีหัวใจที่ยังอ่อนโยนพอจะรับพลังนี้ และเพราะจักรวาลมองเห็นแสงสว่างในตัวคุณ แม้ในวันที่คุณเองยังมองไม่เห็น ขณะที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ให้รู้ว่าเส้นทางของคุณกำลังถูกเปิดออกทีละก้าว เหมือนหมอกยามเช้าที่ค่อยๆ จางหาย เผยให้เห็นทิวทัศน์ใหม่ที่สวยงามกว่าเดิม อย่าเร่งรัดโชค อย่ากังวลกับเวลา และอย่าท้อแท้กับอดีต เพราะทุกอย่างกำลังเคลื่อนสู่จุดที่เหมาะสมสำหรับคุณแล้ว และในช่วงถัดไป คุณจะเริ่มเข้าใจลึกยิ่งขึ้นว่า พลังจักรวาลไม่ได้ให้เพียงโชคลาภ แต่กำลังเปลี่ยนตัวตนของคุณจากภายในสู่ภายนอก เมื่อพลังจักรวาลเริ่มหล่อหลอมคุณจากภายใน สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นอุปสรรค จะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ เหมือนหินครุขระที่ถูกน้ำไหลกัดเซาะจนกลายเป็นผิวเรียบงดงาม คุณอาจยังมองไม่เห็นผลลัพธ์ในตอนนี้ แต่เบื้องหลังม่านชีวิต พลังงานกำลังเคลื่อนตัวอย่างละเอียดอ่อน จัดเรียงผู้คน โอกาส และสถานการณ์ ให้สอดคล้องกับเส้นทางแห่งความมั่งคั่งของคุณ ลองสังเกตว่าในช่วงนี้ คุณอาจเริ่มคิดบางอย่างต่างไปจากเดิม เริ่มมองโลกด้วยสายตาที่นุ่มขึ้น ใจกว้างขึ้น และเชื่อมั่นมากขึ้น นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการยกระดับความถี่พลังของคุณ จักรวาลไม่ได้ทำงานแบบฉับพลันทันทีเสมอไป แต่มันทำงานแบบต่อเนื่อง เหมือนต้นไม้ที่เติบโตวันละนิด คุณอาจมองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงรายชั่วโมง แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะหันกลับมามองแล้วพูดว่า ชีวิตฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้หากคุณยังอยู่กับคลิปนี้ หมายความว่าคุณพร้อมกว่าที่คุณคิด พร้อมจะก้าวออกจากวงจรเดิมๆ พร้อมจะปล่อยความเชื่อที่จำกัดคุณ และพร้อมจะรับชีวิตที่กว้างใหญ่กว่าเดิม พลังแห่งความมั่งคั่งไม่ได้เรียกร้องให้คุณสมบูรณ์แบบ มันเพียงขอให้คุณเปิดใจ กล้าที่จะเชื่อ และยอมให้ตัวเองคู่ควรกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง ในช่วงถัดไป คุณจะเริ่มรู้สึกเหมือนมีแรงผลักจากภายใน ให้คุณกล้าทำสิ่งที่คุณเคยลังเล กล้าฝันใหญ่ขึ้น และกล้าก้าวไปในทิศทางใหม่ นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า พลังจักรวาลกำลังนำทางคุณ อย่าเพิ่งคิดว่า ยังไงก็เหมือนเดิม เพราะการที่คุณยังฟังอยู่ถึงตอนนี้ แปลว่าพลังของคุณกำลังเปลี่ยนไปแล้ว แม้คุณจะยังไม่รู้ตัวก็ตาม จงปล่อยให้เสียงนี้ จังหวะนี้ และพลังนี้ พาคุณลึกเข้าไปอีกในสนามพลังแห่งโชคลาภที่กำลังเปิดประตูต้อนรับคุณอย่างเงียบๆ เพราะบทถัดไปของชีวิตคุณไม่ได้ถูกเขียนด้วยความกลัว แต่กำลังถูกเขียนด้วยแสงสว่างของจักรวาล
ในช่วงเวลานี้ หากคุณหลับตาลงสักครู่ คุณอาจสัมผัสได้ถึงความเงียบที่ลึกขึ้นภายในใจ เหมือนมีพื้นที่ว่างที่สงบและกว้างใหญ่กำลังเปิดออก และพื้นที่นั้นคือที่ที่พลังจักรวาลทำงานได้ชัดเจนที่สุด หลายครั้งที่โชคไม่ได้มาเพราะคุณพยายามมากขึ้น แต่มาเพราะคุณปล่อยวางได้มากขึ้น เมื่อใจคุณไม่ตึงเครียด ไม่กดดัน ไม่ยึดติด พลังงานแห่งความมั่งคั่งก็จะไหลผ่านคุณได้อย่างอิสระ ลองนึกถึงท้องฟ้าที่ปลอดโปร่ง ไม่มีเมฆดำ ไม่มีพายุ มีเพียงแสงอาทิตย์อ่อนๆที่ส่องลงมาอย่างอบอุ่น นั่นคือสภาวะใจที่จักรวาลต้องการให้คุณอยู่ เพราะในสภาวะนั้น ทุกสิ่งจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง คุณอาจยังมีเรื่องให้คิด มีภาระให้รับผิดชอบ มีความกังวลบางอย่างหลงเหลืออยู่ แต่ขณะที่คุณยังฟังคลิปนี้ คุณกำลังฝึกตัวเองให้กลับมาสู่ศูนย์กลางของพลัง กลับมาสู่ความนิ่ง และกลับมาสู่ความเชื่อมั่นในเส้นทางของคุณ จักรวาลไม่เคยทิ้งคุณไว้กลางทาง มันเพียงพาคุณเดินอ้อมบ้าง ช้าลงบ้าง เพื่อให้คุณได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญก่อนจะถึงจุดหมาย และวันนี้บทเรียนเหล่านั้นกำลังเริ่มเผยผล คุณอาจเริ่มสังเกตว่าในช่วงหลังๆ มีเรื่องเล็กๆที่เข้ามาช่วยคุณ มีคนที่พูดสิ่งที่คุณต้องการได้ยิน มีโอกาสเล็กๆที่เปิดประตูใหม่ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือสัญญาณว่าพลังของคุณกำลังอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง ยิ่งคุณเปิดใจรับ ยิ่งคุณเชื่อมั่น ยิ่งคุณปล่อยวางความกลัว โชคลาภก็จะยิ่งเคลื่อนเข้ามาใกล้คุณมากขึ้น เหมือนคลื่นที่ค่อยๆไหลเข้าหาฝั่งอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ในช่วงถัดไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่ในความคิด แต่ในพลังงานรอบตัวคุณ เหมือนชีวิตกำลังหายใจเข้าลึกๆ แล้วเตรียมก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง จงอยู่กับเสียงนี้ต่อไป ปล่อยให้มันนำคุณลึกเข้าไปในสนามพลังจักรวาล เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยต่อจากนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจว่า เหตุใดชีวิตของคุณจึงต้องเดินทางมายังจุดนี้ และเหตุใดโชคลาภที่คุณรอคอยกำลังจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในไม่ช้า เมื่อคุณเดินมาถึงจุดนี้ของการฟัง คุณกำลังข้ามเส้นแบ่งบางอย่างในชีวิตโดยไม่รู้ตัว จากคนที่แค่หวังโชค กลายเป็นคนที่เริ่มสอดคล้องกับพลังโชค จากคนที่รอคอย กลายเป็นคนที่จักรวาลกำลังเดินเข้ามาหา ลองสังเกตพลังในตัวคุณตอนนี้ บางอย่างเริ่มมั่นคงขึ้น บางอย่างเริ่มอ่อนโยนขึ้น และบางอย่างเริ่มสว่างขึ้น เหมือนมีแสงเล็กๆกำลังจุดขึ้นกลางหัวใจของคุณ และแสงนั้นคือเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง พลังจักรวาลทำงานผ่านความรู้สึกละเอียดอ่อนแบบนี้แหละ ไม่ได้มาเป็นเสียงดัง ไม่ได้มาเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ทันที แต่มาเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในทีละนิด ทีละลมหายใจ ทีละความคิด
ในช่วงที่ผ่านมา คุณอาจเคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตไม่ยุติธรรมกับฉัน แต่จากมุมมองของจักรวาล ทุกสิ่งที่คุณผ่านมา คือการขัดเกลาจิตใจให้แข็งแกร่งพอจะรับโชคใหญ่ เหมือนเพชรที่ต้องถูกกดทับ ถูกเจียระไน ก่อนจะเปล่งประกาย ชีวิตของคุณก็ผ่านแรงกดดันเหล่านั้น เพื่อให้คุณเปล่งแสงได้ในวันนี้ และตอนนี้เส้นพลังของคุณกำลังเรียงตัวใหม่ เหมือนเส้นทางที่เคยขรุขระกำลังถูกปรับให้ราบเรียบ เหมือนประตูที่เคยปิดกำลังค่อยๆแง้มออก คุณอาจยังไม่เห็นเงินก้อนโตในวันนี้ แต่คุณกำลังเห็นความชัดเจนในใจมากขึ้น เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น และนั่นคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คนที่รวยจากภายในจะดึงดูดความมั่งคั่งจากภายนอกได้โดยธรรมชาติ และคลิปนี้กำลังช่วยคุณสร้างความร่ำรวยจากภายในทีละขั้น ขณะที่คุณยังฟังต่อ ให้สังเกตลมหายใจของคุณ ช้า นุ่ม และสม่ำเสมอ ทุกลมหายใจคือการรับพลังใหม่ ทุกลมหายใจคือการปล่อยพลังเก่าที่ไม่จำเป็น และในช่วงถัดไป พลังจะยิ่งเข้มข้นขึ้น ลึกขึ้น และเชื่อมโยงกับชะตาชีวิตของคุณมากขึ้น เหมือนเส้นด้ายที่ค่อยๆถักทอเป็นผืนผ้าที่งดงาม อย่าเพิ่งหยุด อย่าเพิ่งลังเล และอย่าเพิ่งสงสัย เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คือช่วงเวลาที่จักรวาลเริ่มเผยคำตอบให้คุณทีละน้อย ว่าเหตุใดชีวิตของคุณจึงต้องเดินทางมายังจุดนี้ และเหตุใดโชคลาภที่คุณรอคอยกำลังจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในไม่ช้า และเมื่อคุณเดินมาถึงช่วงนี้ของคลิป คุณไม่ได้เป็นคนเดิมอีกแล้ว พลังงานของคุณกำลังถูกปรับใหม่ เหมือนคลื่นที่เคยกระเพื่อมแรงกำลังค่อยๆสงบและทรงพลังขึ้น คุณอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ชัดเจนในวันนี้ แต่เมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภได้ถูกปลูกลงในสนามพลังของคุณแล้ว และมันกำลังเริ่มหยั่งราก เติบโต และขยายตัว จักรวาลไม่ทำงานแบบรีบเร่ง แต่มันทำงานอย่างแม่นยำ ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณตอนนี้ ล้วนถูกจัดเรียงให้พาคุณไปสู่เวอร์ชั่นที่สูงขึ้นของตัวเอง ให้คุณจำไว้ว่า คนที่ได้ฟังมาจนถึงตรงนี้ คือคนที่มีพลังเปิดรับสูง คือคนที่พร้อมเปลี่ยนชีวิต และคือคนที่จักรวาลกำลังเลือกให้ก้าวเข้าสู่บทใหม่ ขณะที่คุณยังอยู่กับเสียงนี้ ให้ปล่อยความกังวลทั้งหมดลงสู่พื้น ปล่อยความกลัวให้สลายไปในอากาศ และปล่อยให้หัวใจของคุณเปิดรับกระแสโชคลาภอย่างเต็มที่ เพราะพลังที่กำลังเคลื่อนผ่านคุณตอนนี้ ไม่ใช่พลังธรรมดา แต่มันคือพลังแห่งการเปลี่ยนชะตา พลังแห่งการปลดล็อกความมั่งคั่ง และพลังแห่งการยกระดับชีวิต และตอนนี้ก่อนที่คลิปนี้จะจบลง จงรู้ไว้ว่าจักรวาลกำลังจับมือคุณอยู่เงียบๆ มันกำลังนำทางคุณไปสู่โอกาสที่คุณยังมองไม่เห็น ไปสู่ความมั่งคั่งที่กำลังเดินทางมา และไปสู่ชีวิตที่คุณคู่ควร หากคลิปนี้มาถึงคุณวันนี้ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณว่าโชคของคุณกำลังเริ่มขยับ ดวงของคุณกำลังเปิด และเส้นทางใหม่กำลังปรากฏ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้คุณเชื่อว่า โชคกำลังเข้าหาคุณ โอกาสกำลังวิ่งมาหาคุณ และจักรวาลกำลังทำงานให้คุณอยู่เบื้องหลัง ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ให้คิดว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ให้ปล่อยความกลัวทิ้งไป และไม่ว่าชีวิตจะพาคุณไปทางไหนหลังจากนี้ จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้เดินลำพัง เพราะพลังจักรวาลแห่งโชคลาภกำลังเดินเคียงข้างคุณแล้ว ขอให้พลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ และโชคลาภไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา เริ่มปรากฏทีละน้อย และขอให้เส้นทางชีวิตของคุณ สว่างขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะจักรวาลได้เลือกคุณแล้ว และโชคของคุณกำลังเริ่มต้นจริงๆ ตอนนี้